อาเออจะอยู่ไส่โอ้จะอยู่ไหนนี่บ่เออเออเนี่ยขามาหอดได้ดีนะอือเออลอมากดอยเนาะมาหาเกไม่ดูไมมี 有娃。 ขึ้นลมแท้เนี่ยมันลมเลยลมเจะ้ามันจะมันน่อยก็คนนนนี่มนหอยได้ไหมะี่มนลมมันันจะมันน่อยใคว่าอ้ยมันหน่อยอะไรมันหน่อยนะเบอรนี้นี่หน่อยเรามันตังลมยมันมันจะมันหน่อยทมันบอกว่าเขาเคยนีทอมันจะหน่อยมันจะหน่อยออ้าวโอ้คือมันจะมนียังกัน เราไม่ยังกันเจ้าอ่อนเป็นไผเจ้าโอ้โหขัค้นขางเสื่ออันบานเจ้าอันดีผมมักเสือกเรื่องเศร้าบาปเนี่ยขุนขางเือีมันเสือกเรื่อเศร้าบานเศร้าบ้านโอ้ไปนี่นี้นี้พวกเจ้าโอ้ยนี้นี้นี้เอ้ามาใส่แว่นต่อเข้า